สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบทุกคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ส่งอีเมลมาถามถึงเราครับ และวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าคำถามของใครจะถูกนำมาพูดคุยในรายการ แต่ก่อนอื่นเรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากันก่อนดีกว่านะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามสั้นๆเลยนะคุณหมอเขาบอกว่าคนเราที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะประสบความสำเร็จด้วย2วินะผมก็นั่งอ่านต่อว่าคำถามนี้คืออะไรทำไมประสบความสำเร็จด้วย2วิหนึ่งก็คือใช่ฮะปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าคนคนนั้นได้เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และมีวิกฤตเกิดขึ้นในชีวิต
นึกว่าวินาที วิสัยทัศน์วิกฤต
แล้วก็วิกฤต2 วินี้จะเป็นตัวแปรที่ทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จคุณหมอว่ามันจริงหรือเปล่าและทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นฮะ
ค่ะสองวิ มันมีส่วนจริงแต่ไม่ทั้งหมดนะคะ
ครับ
ใน2วิเนี่ยสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จที่ต้องมีอย่างแน่นอนคือวิสัยทัศน์ค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าวิสัยทัศน์ไม่ดีเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีความสำเร็จได้นะคะ
ครับ
ส่วนวิกฤตเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าตัวหมอเองเนี่ยหมอยอมรับว่ากิฟฟารีนเกิดจากทั้งวิสัยทัศน์และวิกฤตส่วนตัว
ครับ
แต่หมอก็เคยเห็นหลายๆคนไม่ได้มีวิกฤตอะไรเลย แต่มีวิสัยทัศน์ที่ดีก็เติบโตได้
อืม
เห็นน้องๆเด็กรุ่นใหม่หลายคน เปิดร้านอาหารและเจริญรุ่งเรือง ชีวิตไม่ได้ลำบากมาเลยสักนิดเดียวไม่เคยมีวิกฤตสักนิดหนึ่ง
ครับ
แต่วิสัยทัศน์เขาดี
ครับ
ตรงกันข้าม คนบางคนวิกฤตอาจจะซ้ำเติมให้เขาเนี่ยล้มและลุกไม่ได้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีคำว่าวิสัยทัศน์มาเติมเนี่ยมันคือไม่ใช่นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าไม่ว่าคุณผู้ฟังกำลังจะมีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤตก็ตามเนี่ยให้นำวิกฤตนั้นเนี่ยมาประกอบกับวิสัยทัศน์ที่ดี ถ้าวิกฤตประกอบกับวิสัยทัศน์ที่ดี วิกฤตจะส่งเสริมวิสัยทัศน์นั้นให้วิ่งไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันมีแรงบีบ
ครับ
มันมีแรงกดดัน เช่นบางคนเนี่ยเป็นหนี้เป็นสิน หนี้ท่วมตัว มีแต่ความทุกข์ อยากจะขวนขวาย พาตัวเองและครอบครัวหลุดไปจากความทุกข์นี้ ก็ทำให้เวลาเขามาทำกิฟฟารีนแล้วเขาขยันมากอาจารย์เอก
อืม ครับ
เขาขยันมากเพราะเขารู้ว่าเขาต้องรีบใช้หนี้ให้มันหมดหมด เพราะว่าดอกเบี้ยมันไล่ล่า
อืม
เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็จะขยันเก่งเข้มข้น แต่วิสัยทัศน์เขาดีค่ะ เขารู้ว่าในกิฟฟารีนเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย เขาหยิบเครื่องมือที่บริษัทให้เนี่ยสร้างเงินสร้างทองในเวลาสั้นๆ 3-4 ปี ให้มันหมดหนี้ไปซะ แล้วที่เหลือจะได้สร้างบ้านสร้างสิ่งที่ดีให้กับชีวิตต่อไป พวกนี้ก็ใช้วิกฤตมาเป็นโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็ยังเน้นคำว่าวิสัยทัศน์ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าท่านผู้ชมเองก็อาจจะมีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤตก็ได้ ส่วนคนที่มีวิกฤต แล้ววันนี้ยังหาวิสัยทัศน์ไม่เจอเนี่ยนะคะ ก็ต้องลุกขึ้นมาหาความเป็นบวกในชีวิตให้ได้นะคะให้คิดว่าวิกฤตเนี่ยอาจจะเป็นวาสนาก็ได้นะ
อืม
ที่ทำให้เราได้เจอเรื่องใหม่ที่ดีกว่าเรื่องเดิมนะคะ
ครับ
ทำให้เราได้อะไรมามากกว่าที่เราสูญเสียไปก็ได้นะคะ ก็เอาวิกฤตมาเป็นแรงผลักดัน มาเป็นกำลังใจคิดถึงคนที่เรารักให้มากๆคิดถึงคนที่เรารับผิดชอบให้มากๆคิดถึงตัวเราเองคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงลูกตัวเล็กๆที่กำลังจะเรียนหนังสืออย่างเนี้ยเป็นต้น
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วมันก็มีทั้งความเป็นไปได้แน่ๆคือเรื่องของวิสัยทัศน์
ค่ะ
แต่วิกฤตอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ครับ
วิสัยทัศน์เนี่ยหมายความว่าอะไรที่จะต้องมีในคนที่ทำงานและประสบความสำเร็จนะคะก็คือเขาต้องมีความเชื่อค่ะว่าเขาจะสามารถพาตัวเองเนี่ยผ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้เขาจะสามารถพาตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าจุดที่กำลังยืนอยู่ได้
ครับ อืม
โดยการทำงานโดยการใช้ชีวิตอย่างต่อสู้อย่างเรียนรู้นะคะแล้วก็เลือกหนทางที่ถูกต้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเป็นเรื่องเล็กน้อยมันก็ไม่ควรจะมาสะดุดความสำเร็จไม่ควรจะมารบกวนความคิดหรือไม่ควรจะหยุดชะงักความตั้งใจของเราได้
ครับ
ค่ะ
ดูเหมือนความเชื่อเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าเป็นคนมีวิสัยทัศน์แต่ก็เป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับว่า
มีด้วยเหรอมีวิสัยทัศน์แต่ขาดความมั่นใจ
มีวิสัยทัศน์คือคิดอยากเป็นจอมโปรเจกต์อะครับคุณหมออยาก
อย่างนี้หมอไม่เรียกว่ามีวิสัยทัศน์นะเพราะถ้ามีวิสัยทัศน์
เอาไม่มีใช่ไหม หรืออันนี้เพ้อฝัน
จะไม่ใช่คนที่ขาดความมั่นใจนะคะ
ฮะ
อันเป็นจอมโปรเจกต์มากกว่าประเภทเคยเห็นไหมมีโปรเจกต์100อย่างอ่ะ
เออเป็นจอมโปรเจกต์ <laughs>
2 วันเปลี่ยน3 วันเปลี่ยนแบบนี้คือวิสัยทัศน์มันไม่มั่นคงนะคะคนมีวิสัยทัศน์เนี่ยจะมีความแน่วแน่ค่ะเขาจะรู้ว่าถ้าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องทำจริงๆมันต้องรู้ให้ดีด้วยนะก่อนที่จะลงมือทำแล้วถ้าทำมันต้องทำให้ถูกแล้วถ้าเจอปัญหาเนี่ยวิสัยทัศน์ที่ดีจะบอกว่าให้แก้ปัญหาให้ถูกจุด
ครับ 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 อืม อืม
อย่าตีโพยตีพายอย่าใช้อารมณ์แล้วไม่แก้ปัญหาด้วยการโทษนั่นโทษนี่หรือโทษตัวเองแต่แก้ปัญหาด้วยการถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วดูให้มันดีว่ามันเกิดจากอะไรและแก้ตามนั้นนี่คือวิสัยทัศน์มากกว่าเจอเรื่องโศกเศร้าเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องก็อย่าเอามันมารบกวนงานที่กำลังทำอยู่อย่าเอาเรื่องเล็กน้อยมาทำลายโปรเจกต์ใหญ่
ครับ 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 อืม ครับ อืม
นี่คือคนที่มีวิสัยทัศน์
ครับเอาละครับวันนี้ก็คือเราได้วิธีคิดนะครับว่า2วิที่เขาถามมาเนี่ยจริงๆแล้วพอลงรายละเอียดไปแล้วเนี่ยมันยังมีข้อสังเกตมากมายนะครับที่ซ่อนอยู่ใน2วินั้นนะครับแต่เชื่อว่าใครก็ตามแต่ที่ฟังคำแนะนำไปแล้วและลงมือปฏิบัติใน2วินี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เกื้อหนุนหรือหนุนนำให้เขาก้าวไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาได้ตั้งเอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมทั้งคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ